ไปที่อีกคนหนึ่งนะคะคุณอมรัตน์นะคะ
ครับ
ก็เขาบอกว่าเขาไปมีการเรียกว่ามีการ
reaction กัน
reaction กันกับคุณจาตุรนต์นะคะ
ครับ
เสียดายพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่โดยไร้โอกาสการชี้แจงนะคะก็เข้าไปร่วมแจมใน Twitter ด้วยนะคะ
ครับ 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 ครับวันนี้ครับคุณอมรัตน์โชคประมิตรกุลนะฮะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลครับได้ทวีตข้อความถึงนายจตุรนต์ฉายแสงครับสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยครับที่โพสต์ข้อความนะฮะว่าการต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สส ทั้งที่ยังไม่มีโอกาสชี้แจงข้อเท็จจริงกับใครเลยเนี่ยและการหมดโอกาสรับการเสนอชื่อเป็นนายกในสมัยประชุมแรกเนี้ยอย่างไม่เห็นชอบด้วยนิติธรรมและรัฐธรรมนูญนะครับในวันเดียวกันถือว่าเป็นเรื่องหนักหนาสาหัสสำหรับนักการเมืองคนหนึ่งครับขอให้กำลังใจแล้วก็เอาใจช่วยครับนี่คือคุณจตุรนต์โพสต์ไว้นะครับต่อมาครับคุณอมรัตน์นะฮะก็ระบุนะครับว่าเมื่อวานเย็นหลังปิดประชุมสภาพรรคใหญ่ก็เดินมาเจอกันกับพี่อ๋อยจตุรนต์ครับในการตะโกนทักและถามอย่างห่วงใยว่าพิธายังอยู่ที่สภาหรือเปล่าอยู่ตรงไหนผมอยากจะไปให้กำลังใจเสียดายนะฮะตอนนั้นไม่ทราบว่าอีก
ใช่ค่ะ
3-4 นาทีข้างหน้าเนี่ยจะได้เจอคุณทิมเลยนะครับตอบว่าไม่ทราบนะฮะคุณทิมน่าจะกลับไปแล้วก่อนจะลงท้ายด้วยว่าย้ายพรรคเถอะพี่
อืม อืมใช่เขาบอกว่า
มีการชวนกัน
ใช่ <laughs> จริงๆท่าทีของคุณจตุรนต์นะคะก็สนับสนุนก้าวไกลเนาะ
<laughs> ใช่ครับ มาตลอดฮะ
มาตลอดค่ะก็จริงๆแล้วก็มีในเรื่องของ relationship ที่ในเรื่องการเมืองก็มีการพูดคุยกันอยู่ตลอดแม้แต่เมื่อวานนี้คุณวราวุธก็บอกเองว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีการเทียบเชิญกันอย่างเป็นทางการทางเรื่องของนักการเมืองเขาก็มีการพูดคุยกันตามภาษากันอยู่แล้ว
ครับ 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 ครับผม
เนาะ